มาปั๊มบางจากแพร่กษาสมุทรปราการนะครับผม เรามา ตั้ง มีตัวห้อย ปั๊มตะแกรงนะ นี่ก็ไม่มีนะมาวันนี้พวกน้ำมันขาดเหมือนเดิมนิดหน่อย โมดิเวตใหม่ ทำใหม่เลยเดี๋ยวทำใหม่ตาแคร์ข้างบน เดี๋ยวท่อเดินระบบพร้อมติดตั้งนะครับผม นะฮะ นี้ จะมีชุดนี้เป็นไฟสามเฟส เป็นอิตาลีอินเตอร์ปั๊ม WS 151นะฮะอินเตอร์ปั๊ม มอเตอร์มิตซู5แรงเป็นรถรุ่นใหม่ครับ สีดำสวยเลย ครับผม ไฟสามเฟสกล่องแม็กซ์ชิพร้อมเลย จะมีทีเด็ดตรงนี้ครับลูกค้าเราจะเป็น ปั๊มลมโตเมก3สูบ10แรงครับแรงตัวนี้10แรงจะมีเพจหลอดนี้10แรง520ลิตร10แรง520ลิตร10แรง520ลิตร ไฟสามเฟส สุดยอดตัวนี้ แรง มอเตอร์ตัวเบิ่มเลย ตัวใหญ่ แรง520ลิตร อันนี้เดินชมไปเรื่อย ชมไป ก็เดิน นี่ก็ วาล์วโยกน้อยซ่อมเรียบร้อยแล้ว เป็นใหม่หมดเลย ห้องเราทำใหม่หมดเลย โยกน้อยเติมน้ำมันอีกหน่อยประมาณ2ถังใช้ได้เลย ครับผมหอยตัวนั้น หอยตัวนี้ น้ำมันขาดประมาณ2ถัง2ถังที่2ถัง แดงสวยมากนี้ ไปต่อตรงนี้ไปน้ำยาเคมี นี่เป็นเคมีน้ำยา ไล่กันมาเลยก็4 6ถังใหญ่30 ลิตรนะครับผม ต้องมาทางนี้ถึงจะเห็น อันนี้ถึงจะเห็นหน้าน้ำยา ถังเชื่อมพ่นซุ้มหัวเชื้อสลายคราบอายานาพิเศษเปาะโฟมเบาะ เครื่องสีผลิตแชมพู นี่เป็นสายให้เป็นสองชั้นสองหุ่น ให้สองชั้นแล้วหุ้ม PVC ด้านนอก นะ ยาว 15 เมตรนี่จะเป็นถังโฟม 70 ลิตร มีชุดของเครื่องฉีดน้ำมีเป็นปืนยาว กระดาษรองพื้น กระดาษรองพื้นพี่ไอ้ดูเจ้าของพี่โอพี่หล่อเขาก็ญาติครับผม คนรวยเฮงๆรวยๆครับ มีของยาน้องเมย์ ครับผมทีนี้ก็มีดูดฝุ่น นี่เป็นชุดเคมีคุณโอ